สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading ถ้าท่านใดได้พบคลิปนี้นะคะ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะว่าคุณกำลังจะได้รับข้อความจากใครบางคนนะคะ จะมีใครบางคนนะคะ ส่งข้อความถึงคุณ เดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ กดยอมรับถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปนี้นะคะ มันพิเศษสำหรับข้อความที่คุณกำลังจะได้รับนะคะ Facebook Instagram นะคะ ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปพิเศษดีๆ อื่นๆอีกมากมาย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะว่าคุณกำลังจะได้รับข้อความจากใครค่ะ ว้าว Energy มาแรงมากนะ คุณกำลังจะได้รับข้อความจาก Twin Flame ของคุณนะคะ Twin Flame ของคุณหรือว่าคู่แท้ในอดีตชาติของคุณ ที่คุณเฝ้านึกถึงเขาหรือว่าเขาคิดถึงคุณ คุณอาจจะเคยมีความรู้สึกว่าคิดถึงใครบางคนอยู่นะคะ แล้วก็บังเอิญได้เจอคนคนนี้นะคะ คนคนนี้ได้ก้าวเข้ามาสู่ชีวิต ส่งข้อความนะคะ ด้วยความรู้สึกที่เขาที่ด้วยความรู้สึกดีๆที่เขามีต่อคุณ หรือคุณอาจจะได้รับข้อความจากคนที่ไม่คุณก็เขาเฝ้ารอคอยกันและกันนะคะ ใครบางคนที่คุณอาจจะยังคงมีความรักความผูกพันอยู่นะคะ หรือความสัมพันธ์ห่างหายนะ ด้วยความไม่เข้าใจในเวลานี้นะคะ เรียกได้ว่าโชคชะตาทำงานแล้วนะคะ เขาจะตัดสินใจส่งข้อความกลับมาหาคุณ เป็นข้อความที่แสดงออกซึ่งความรัก เป็นข้อความที่แสดงออกซึ่งความห่วงใยนะคะ แต่ถ้าคุณไม่ได้มีใครเลยที่ผ่านมาไม่ได้มีใครที่รอคอย คุณจะได้รับข้อความจาก Twin Flame ก็คือคู่แท้ของคุณ ซึ่งคุณอาจจะโสดมานานแล้ว คุณมีความรู้สึกว่าเหมือนคุณรอคอยใครบางคนเพียงหนึ่งเดียว และคนคนนี้ก็เข้ามาในชีวิต ก้าวเข้ามาในชีวิตนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนก็เป็นไปได้ หรือชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนจะทำบางสิ่งบางอย่างนะคะ จะให้โชคลาภคุณนะคะ ให้คุณได้เจอกับ Twin Flame ของคุณด้วยนะคะ Energy เนี้ยนะคะ ยังหมายถึง Twin Flame ได้ด้วยนะ ดีจังเลย ต่อเลยค่ะ แล้วยังไงต่อดูสิคะ คุณจะได้รับข้อความนะคะ จากว่าที่คู่ชีวิตของคุณนะคะ หรือเร็วๆนี้คุณจะรับข้อความที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขนะคะ เกี่ยวกับงานรื่นเริง งานมงคล งานสังสรรค์ หรือคนมีคู่นะคะ คู่ของคุณอาจจะขอมั่นนะคะ แบบไม่ทันได้คาดคิดนะ เกินความคาดหมาย แต่มันทำให้คุณมีความสุข อาจจะได้รับข้อความจากใครบางคนที่คุณรู้สึกว่านะคะ อยากที่จะให้เขาพัฒนาความสัมพันธ์กับเรา หรือตัวคุณรอคอยคำตอบเรื่องการพัฒนาความสัมพันธ์นะ Energy Celebrate ออกมาบอกเลยว่า เย้ คุณจะได้รับข่าวดีจากเขาหรือเธอคนนั้น Energy ของธาตุน้ำเยอะมากนะ อีกทั้งนี่ยังหมายถึงคุณอาจจะได้รับข้อความเกี่ยวเนื่องกับเรื่องงานเรื่องเงินนะ คุณรอคอยคำตอบมานานเนี่ยนะคะจากคนที่คุณนะคะได้หยิบยื่นนะคะขอความช่วยเหลือหรือคุณเสนอโปรเจกต์เสนองานอะไรใดๆไป คนคนนี้เหมือนเป็น soulmate ทางด้านเข้ามาช่วยเหลือทางด้านการงานเนี่ยคุณจะรับข่าวข่าวได้รับความช่วยเหลือนะได้รับข้อความมาเลยว่าโอเคเรื่องงานคุณผ่านเรื่องเงินคุณผ่านเขาจะช่วยคุณแบบนู้นแบบนี้นะแต่ที่แน่ๆนะ Energy เนี้ยเป็น Soul Connection ด้วยเรียกได้ว่ามีเฮคุณอาจจะได้รับข้อความจากคนที่คุณแอบชอบเขาหรือเขาแอบชอบคุณหรือเพิ่งเริ่มเริ่มคุยต่างฝ่ายต่างชอบมี Energy Twin Flame รู้สึกเหมือนเคยเจอกันมาก่อนนะคะทักทายมาขอออกเดทบอกเลยว่าไม่ใช่แค่ครั้งเดียวแน่ๆได้รับ message รัวๆนั้นได้รับข้อความรัวๆนับจากนี้นะเพราะว่าออกเดทเนี่ยไม่ไม่ใช่มีแค่เพียงครั้งครั้งเดียวแน่ๆถ้าที่พ่ออ่านมองดูนะอันไหนมาดูต่อซิอืม Energy ออกมาบอกว่า message ที่คุณจะได้รับเนี่ยเรียกได้ว่าตรงตัวตรงใจที่สุดนะไม่ใช่ข้อความคลุมเครือเช่นคุณอยากจะรู้คำตอบว่าเขาชอบเราไหมเขาสนใจเราไหมเขาอยากจะออกเดทกับเราไหมเอ๊ะเขาจะทำยังไงในความสัมพันธ์เขาจะส่งข้อความมาแบบเคลียร์เคลียร์ตรงตรงตัวนะใช่ชอบอยากออกเดทอยากสานสัมพันธ์แบบนี้เลยนะคะเรียกได้ว่าทุกอย่าง complete ข้อความที่คุณเฝ้ารอหรือนะคะถ้าโสดมานานสงสัยว่าเมื่อไหร่จะได้เจอ Energy Ten of Swords ออกมาบอกว่าน่าจะในเร็วๆนี้นะอาจจะหลังจากจบคลิปนี้สามวันหรือว่าสามอาทิตย์ไม่น่าจะถึงเดือนนะมีเกณฑ์เหมือนกันนะคะแต่ที่แน่ๆก่อนที่คุณจะรับข้อความนี้มันจะมีโชคชะตาเชื่อมโยงจากคนรอบข้างที่ทำให้คนคนนี้ได้เจอคุณหมายตาและตัดสินใจแล้วว่าฉันต้องรวบรวมความกล้าที่จะส่งข้อความหาเขาหรือเธอคนนี้นั่นเองจะมาเร็วมาไวกว่าที่คิดเรียกได้ว่าไม่ต้องรอคอยเนิ่นนานนะคะ เอาละ ข้อความที่คุณจะได้รับนะคะน่าที่จะมาจากคนที่เขาคอยส่องคุณอยู่ด้วยหรือว่าคนที่คุณน่ะคอยส่องเขาแหม energy นี้มันเหมือนคนที่คุณเพิ่งห่างกันไปเหมือนกันนะ ถ้าเขาบล็อกคุณอยู่เขาจะแอบปลดบล็อกแล้วมาส่องคุณค่ะและจะส่งข้อความมาขอโทษคุณค่ะส่งข้อความมาขอเริ่มต้นใหม่ด้วยนะคะ หรือนะคะถ้าคุณเป็นฝ่ายบล็อกเขามีความเป็นไปได้ว่าคุณคนนี้จะหาช่องทางอื่นในการที่จะติดต่อสื่อสารกลับมาอธิบายให้คุณรู้เหตุผลว่าก่อนหน้านี้เขาหายไปได้ยังไงแล้วเขารู้สึกกับคุณแบบไหนนะคะแล้วเขาอยากที่จะเริ่มใหม่ในความสัมพันธ์นะจะเป็นข้อความแนวแนวในลักษณะที่เรียกได้ว่ามาเต็มพร้อมความรู้สึกนะมาพร้อมความจริงใจมาพร้อมความชัดเจนนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมด้วยนะคะ หรือชาวธาตุลมนะคะอาจจะมีส่วนทำให้คุณได้รับข้อความนี้หรือว่าด้วยโชคชะตานั่นแหละอาจจะทำให้คุณได้รับข้อความเนี้ยนะคะเรียกได้ว่าเร็วเกินความคาดหมายการรอคอยสิ้นสุดลงแล้วด้วยถ้าคุณรอคอยข้อความจากคนที่ใช่คนในใจนะคะพิมพ์ใต้คลิปได้เลยว่าฉันได้รับข้อความความรักจากคนที่ฉันรอคอยเรียบร้อยแล้วนะคะหรือข้อความจาก Twin Flame หรือข้อความจาก Soulmate พิมพ์ใต้คลิปได้เลยว่าคุณจะได้รับเร็วๆนี้นะคะถ้าคุณยังไม่ได้เจอเขาอย่างที่ผู้อ่านบอกนะคะโชคชะตาจะนำพาให้คุณมาเจอกันเร็วมากเลยแล้วเขาจะส่งข้อความมาแบบชนิดที่คุณอาจจะนึกไม่ถึงเพราะก็อยู่ดีๆนี่แหละแล้วอยู่ก็มีคนส่งข้อความทักทายมาแต่ถ้าเป็นทางโซเชียลมีเดียนะคะให้เช็คให้ดีว่าเป็นมีตัวตนจริงนะก็ขอให้รู้ไว้เลยว่าคุณมีเสน่ห์นะคะสำหรับใครบางคนมากๆจริงๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันอีกหน่อยนะ ไหนดูซิว้าวพูดถึงเรื่อง message ใช่ไหมนี่ไงนะคุณจะได้รับข้อความไม่คาดคิดนะคะไม่คาดฝันจากคนที่คุณไม่คาดฝันจากเนื้อคู่ของคุณ Twin Flame ของคุณด้วยก็ได้หรือจากความรักที่อยากจะหวนคืนกลับมาในเร็วๆนี้นะเรียกได้ว่าทุกอย่างเร็วเกินความคาดหมายแต่มันเป็นข้อความที่คุณน่ะอยากที่จะได้ยินได้ฟังนะคะไม่ใช่แค่นั้นนะบวกการกระทำด้วย take action ส่งข้อความมาแล้วหลังจากนั้นการกระทำมาอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกัน เรียกได้ว่าข้อความที่คุณจะได้รับผลนี้เป็นข้อความจากความรักไม่ว่าจะเป็นนะคะ Twin Flame ที่คุณเฝ้ารอ Soulmate ของคุณหรือคนรักที่อยู่ห่างไกลนะคะก็จะได้หวนคืนกลับมานะคะ ข้อความจากคนที่อาจจะมีปัญหาอยู่ด้วยนะคะแต่ยังคงรักกันอยู่ก็อาจจะมีส่งข่าวคราวมานะคะให้คุณได้มีโอกาสนะคะเริ่มต้นจากข้อความนี้แหละที่คุณกำลังจะได้รับเขาอยากจะบอกคุณเหลือเกินนะคะเขาหรือเธอคนนั้นอยากจะบอกคุณเหลือเกินว่าคุณน่ะสำคัญกับเขามากจริงๆนะแล้วเขาอยากที่จะมีคุณไว้ในชีวิตจริงๆได้โปรดเห็นความจริงใจของเขาเถอะแต่ถ้าลักษณะส่งข้อความมั่วๆรั่วๆหรือว่าเป็นลักษณะเอ่อเฟกนะคะผู้อ่านมองดูว่าคุณจะบล็อกแหละเพราะคุณรู้นะคะกลิ่นความรู้สึกของคุณมันออกแล้วถ้ามันไม่ตรงตามพลังงานนี้คุณบล็อกเขาไปเลยแล้วก็รอข้อความดีๆจากนะคะ Twin Flame Soulmate ของคุณนะจะดีที่สุดคุณอาจจะเจอใครบางคนผ่านทางโซเชียลมีเดียด้วยนะหรือถ้าคุณเข้าไปอยู่ในเว็บเดทเนี่ย คู่ของคุณอ่ะ อาจจะส่งข้อความมาในเร็วๆนี้นะเจอคู่แบบไม่คาดฝันนะ ทีนี้ Energy นะสุดท้ายปิดจบด้วยนะคะ ชาวราศีกันย์ Hermit อยากจะบอกอะไรคุณคะ บอกคุณว่าให้ใจร่มๆทำใจให้สบายได้เลยนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องทำคือทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อตัวคุณเองนะ ไม่ต้องไปวิ่งตามใคร ไม่ต้องกังวลว่าใครจะส่งข้อความมาไหม หรือรับจากนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นไหม แต่สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือนะคะ ขอให้คุณเชื่อมั่นได้เลยว่าสิ่งต่างๆที่คุณคาดหวัง สิ่งต่างๆที่คุณอธิษฐานภาวนานะคะ ถ้ามันดีต่อตัวคุณแล้วแล้วก็คุณได้แน่นอน ดังนั้นถ้าใครที่ใจร้ายกับคุณเขาอาจจะไม่ส่งข้อความมา แต่คนที่จะส่งข้อความมาเนี่ยเป็น new energy ไม่ว่าจะเคยรู้จักหรือไม่รู้จัก แต่คือ new energy new new vibration หมายความว่าส่งข้อความมาด้วยความรัก ความปรารถนาดี ด้วยถ้อยคำสุภาพ ด้วยถ้อยคำให้เกียรติ เห็นคุณค่าของคุณ หรืออยากจะสานต่อความสัมพันธ์ หรืออยากจะเริ่มความสัมพันธ์ หรืออยากที่จะให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไปต่อในลักษณะที่มั่นคงแล้วก็ซีเรียสมากยิ่งขึ้นนั่นเอง คนมีคู่ไม่ห่วงเลย คุณจะได้รับข้อความจากคู่ของคุณเร็วๆนี้ว่าเขาอาจจะเตรียมแหวนมั่นไว้คุณหรือเปล่า หรืออาจจะมาเดินทางมาใช้ชีวิตกับคุณ อาจจะเดินทางมาอยู่กับคุณนานเกินสามเดือนก็ได้ ซึ่งเซอร์ไพรส์คุณก็อาจจะไม่ได้ขอ เช่นตื่นเช้าขึ้นมาแล้วข้อความดึงขึ้นมาเลยนะคะว่าที่รักผมจะมาหาคุณนะอยู่กับคุณนู่นนี่นั่นเลยอะนะคะสำหรับคนมีคู่นะ เรียกได้ว่าวินาทีนี้คู่ของคุณจะส่งข้อความหวานมาให้เลยทีเดียว แหมอิ่มอกอิ่มใจอิ่มเอมใจแต่ Hermit ขึ้นนะคะ ก็คืนนี้นะคะ ท่านใดที่พบเจอคลิปนี้แหละหลังจากจบคลิปนะคะ ตอนกลางคืนนะ นั่งสมาธิสักหนึ่งอึดใจก็ได้นะคะ แล้วก็บอกตัวคุณเองว่าฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นความรัก ฉันรักตัวเอง ฉันได้รับข้อความจากความรัก เท่านี้เองรับรองเลยเพราะ energy เหมือนใครบางคนรอคอยข้อความอยู่ด้วย เช่นเดียวกัน รอคอยข้อความจากคนที่คุณรัก เอาล่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเช็คกันหน่อยว่า ข้อความที่ว่านี้นะคะ เขามีอะไรอยากจะบอกคุณ ข้อความในใจหมื่นล้านคำดูสิคะว่าเขามีอะไรอยากที่จะบอกคุณบ้างเนี่ยเรามาดูกันเลยนะ ว้าว ไหนดูซิ เขาอยากจะรู้เหลือเกินว่าคุณน่ะรักยังคงรักเขาอยู่หรือเปล่า และคุณยังสามารถที่จะรักเขาได้อยู่ไหม ทุกอย่างอ่ะจบสิ้นแล้วหรือยัง นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะรู้ และอะไรอีกคะ อืม เขามีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะกลับมาพูดคุยกับคุณ อยากจะบอกเล่าความรู้สึกในใจเกี่ยวกับคุณนะคะ ให้ได้รู้ คงจะอยากบอกแหละว่าคุณพิเศษสำหรับเขาแค่ไหนนะคะ เขารักคุณมากแค่ไหน หรือว่าเขาชอบคุณเหลือเกิน อยากจะออกเดท หรือว่าเขารู้สึกประทับใจคุณแต่แรกก็เป็นไปได้ เห็นไหมคะ สำหรับเขาแล้วนะคะ คุณคือแองเจิลค่ะ คุณคือเทวดาและนางฟ้าสำหรับเขา ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะ บอกเลยว่าเขาจะไม่มีวันได้รับสิ่งพิเศษจากใครนอกจากคุณเท่านั้นแหละนะ ดังนั้น จึงเป็นเหตุผลที่ทำไมเขาถึงอยากที่จะส่งข้อความกลับมานะคะ เขาอยากจะบอกคุณว่านะคะ ก่อนหน้านี้เขาไม่รู้จะทำยังไงจริงๆ แล้วก็ไม่ควรไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหนนะ เขาถึงได้หายเงียบไป ดังนั้นได้โปรดเข้าใจฉันด้วย แต่ถ้าใครที่ไม่ได้เจอขอให้คุณรู้ไว้ว่าให้เข้าใจเขาด้วยว่าบางครั้งอะโชคชะตาก็มีส่วนเหมือนกันที่นำพาให้ได้เจอกัน แต่เมื่อเจอกันแล้วอะเขาก็ตัดสินใจที่จะส่งข้อความความรักถึงคุณทันทีเลยนะคะ เอาละ ไหนเรามาดูซิว่า แองเจิลมีอะไรอยากที่จะบอกคุณนะคะ เกี่ยวกับข้อความที่คุณจะได้รับครั้งนี้ไหนดูซิ ว่าด้วยเรื่องของความรู้สึกสำคัญที่สุด นะคะ คุณน่าที่จะรู้สึกว่าอยากได้รับจากข้อความจากใครที่สุด แล้วคุณส่งพลังไปตรงนั้นเยอะที่สุด คุณก็เลยเลยได้รับข้อความนั้นจริงๆ อย่างไม่น่าเชื่อ อย่างไม่คาดฝันนะคะ Transform มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงพัฒนาความสัมพันธ์ หลังจากที่คุณได้รับข้อความครั้งนี้แล้วนะคะ ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลเพราะคุณนะคะ เพราะคุณเป็นฝ่ายดึงดูดนะคะ ข้อความความรักนี้มา ดังนั้นคนคนนี้จะเข้ามาเป็น my beloved ค่ะ ที่รักของคุณ และคุณก็เป็นที่รักของเขาด้วย คิดถึงสิ่งดีๆเข้าไว้ค่ะ แล้วคุณก็จะได้รับสิ่งนั้นนะคะ ข้อความที่ดี ข้อความแห่งความสุขที่คุณปรารถนาที่จะได้นะ คุณอาจจะรอคอยตรงนี้มานานนะ แต่อย่ารอคอยแบบหงุดหงิด ให้ใช้วิธีในทุกๆค่ำคืนหรือในทุกๆขณะนะคะ คุณอาจจะมองเห็นภาพว่า โอ้ เขาส่งข้อความมาแล้ว แล้วเขาส่งข้อความยังไง แล้วคุณก็แค่แค่ส่งคลื่นความรักไปว่า โอเคนะ ฉันรักคุณนะ แล้วพบกัน เท่านี้ล่ะค่ะ บอกเลยว่าไม่เกิน สามวัน ห้าวันหรอก ข้อความรวมถึงคนด้วยนะ ก็จะเข้ามาสู่ชีวิตคุณ คุณจะได้รับข้อความจากความรักจาก Twin Flame และ Soulmate ของคุณ เห็นไหมล่ะ ดับเบิลเลย ดังนั้นพิมพ์ใหม่ได้นะ ก่อนจบ เปลี่ยนใหม่เลย ใครพิมพ์ผิดนะ กดยอมรับคำทำนายแล้วพิมพ์ใต้คลิปว่า ฉันกำลังจะได้รับข้อความจากสุดที่รักของฉัน หรือจากเนื้อคู่ของฉัน หรือจาก Twin Flame คู่แท้ของฉัน ขอให้คุณมีความสุข ขอความรักคุ้มครองคุณนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ